สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ Amazing ASEAN ขอนำเสนอข่าวสารในเรื่องกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม โดยกัมพูชารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ล่าสุดเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชา ตั้งโต๊ะแถลงความคืบหน้าการจัดซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง กัมพูชาจะเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด ซึ่งแน่นอนว่าแตกต่างจากซีเกมส์ครั้งที่ผ่านๆมาที่อนุญาตให้ถ่ายทอดสดจากประเทศเจ้าภาพโดยไม่คิดค่าบริการ หรือคิดเงินพอเป็นพิธีในจำนวนไม่มาก โดยกล่าวอ้างว่าเป็นแนวทางที่ผ่านความเห็นชอบร่วมกันจากสมาชิกสหพันธ์ซีเกม ซึ่งความต้องการขายสิทธิ์ถ่ายทอดในครั้งนี้มองถึงผลกำไร แม้ในอดีตจะมีการถ่ายทอดโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ทำให้สูญเสียมูลค่า โดยกล่าวต่อไปว่าเราไม่ได้ใช้ความเป็นเจ้าภาพในการบีบบังคับ ผลสรุปดังกล่าวเกิดขึ้นได้จากความเห็นชอบร่วมกันนั่นเอง โดยหลายสำนักข่าวในไทย มีการเปิดเผยถึงตัวเลขเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดสูงถึง แปดแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท โดยซีเกมครั้งที่ผ่านมา เช่นในเวียดนามเป็นเจ้าภาพ เก็บค่าลิขสิทธิ์ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญ หรือ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ซีเกมที่ฟิลิปปินส์มีค่าลิขสิทธิ์ ห้าพัน เหรียญ หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท จะเห็นได้ว่าค่าถ่ายทอดสดของกัมพูชาครั้งนี้ พุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน กับยอดเงินกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท ตอนนี้ทางไทยยังไม่ตกลงว่าจะซื้อสิทธิ์ในการถ่ายทอดหรือไม่ เนื่องจากราคาที่สูงเกินที่ควรจะเป็น โดยอาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองในขั้นตอนต่อไปก่อน และยังไม่รู้ว่าช่องไหนจะได้ถ่ายทอดสดซีเกม ตอนนี้มีการอัปเดตล่าสุดจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของแคนโบเดีย สองพันยี่สิบสาม เผยว่ามีสองประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดจากกัมพูชา ได้แก่เวียดนาม และมาเลเซีย ซึ่งจะถ่ายทอดทั้งซีเกมและอาเซียนพาราเกม นายวัดจำเริญเผยว่าเราประสบความสำเร็จอีกครั้ง เราได้เปลี่ยนนิสัยระเบียบเดิมของซีเกมในอดีต ด้วยภูมิปัญญาและคำแนะนำโดยตรงของประธานกีฬาซีเกม โดยเน้นย้ำว่าการสร้างประโยชน์สูงสุดนั้นต้องมีมูลค่าจากการขายลิขสิทธิ์ กัมพูชาจึงประสบความสำเร็จในการริเริ่มการขายสิทธิ์ถ่ายทอดสด และได้รับสิทธิ์อย่างเต็มที่ในการขายลิขสิทธิ์การออกอากาศทางโทรทัศน์ สิ่งที่น่าติดตามต่อไปนี้ คือเราจะได้รับชมการแข่งขันกีฬาซีเกมหรือไม่ หากการเจรจาค่าถ่ายทอดสดยังไม่เป็นที่ลงตัว โดยก่อนหน้านี้เคยมีความพยายามดังกล่าวแล้วในซีเกมที่ประเทศลาว สุดท้ายก็ต้องพับแนวคิดดังกล่าวออกไป จับตาว่าครั้งนี้จะมีทิศทางต่อไปอย่างไร ภายหลังจากการเปิดเผยข่าวนี้ออกมาจากกัมพูชา มีคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นถล่มทลาย บางก็ว่ากัมพูชาขอบริจาคเงิน แต่ยอดแทบไม่กระดิก ก็หาช่องทางอื่นเพื่อให้ได้เงิน จนกลายเป็นความอดสูของประเทศ โดยไม่มีใครมองว่าน่าสงสารหรือเห็นใจเลย เป็นประเทศที่มีเวลาการเตรียมพร้อมมากกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำ บางคนก็บอกว่าไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์ เปลืองเงินประเทศ เป็นซีเกมครั้งแรกที่ไม่อยากดู คนต่อมาให้ความเห็นทำนองเดียวกันว่าซีเกมครั้งนี้ต่อให้ถ่ายทอดสดผมก็ไม่อยากดูเลย และเชื่อว่าคนไทยอีกหลายคนก็ไม่อยากดู ฉะนั้นไม่ต้องไปจ่ายเงินค่าถ่ายทอดสดหรอก เอาเงินจำนวนนี้ไว้เป็นรางวัลให้นักกีฬาดีกว่า ชาวไทยอีกคนเผยว่าไม่ดูก็ได้นะ เพราะไม่อยากเห็นนักกีฬาประเทศอื่น และนักกีฬาประเทศไทยถูกโกงทุกประเภทกีฬา อีกคนบอกว่าถ้าหน่วยงานใด หน่วยราชการใดกล้าเอาเงินภาษีของประชาชนคนไทย ไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาครั้งนี้ ผมจะสวดชยันโตท่านตั้งแต่วันแรก จนถึงวันสุดท้ายของการถ่ายทอดสด พร้อมทั้งเผาพริกเผาเกลือ อวยพรให้ท่านด้วย ถัดมาถามว่าถ้าไม่มีเงินจัดจะจัดทำไม กีฬาก็เลือกที่ตัวเองชอบ อันนี้ซีเกมหรืองานวัด ชาวไทยคนต่อมาเผยว่าเงิน ยี่สิบแปด ล้าน ไม่ดูก็คงได้แหละมั้ง เอาเงินไปสนับสนุนเด็กไทยด้านกีฬาแทนน่าจะดีกว่า จะว่าลุ้นเหรียญรางวัล จะโกงจะเคมกติกาอะไรอีกก็ไม่รู้ ปล่อยกัมพูชาเขาไปดีกว่า คนถัดมาให้ความเห็นที่น่าสนใจว่า มันคือช่วงเวลาที่จะเชิดชูหน้าตาให้กับประเทศ แทนที่จะลบภาพลักษณ์แย่ๆ แต่ที่ไหนได้เขมรก็คือเขมร อีกคอมเมนต์ให้ความเห็นที่แตกต่างว่า ถึงจะเป็นมูลค่าที่สูง แต่ถ้ามันจวนตัวจริงๆ เราก็ต้องจ่าย เพราะมันมีกฎว่ายังไงเราต้องถ่ายทอดสดซีเกม แล้วที่สำคัญกว่านั้น คือเขาผูกขาดมาเลย ว่าซีเกมต้องถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเท่านั้น คอมเมนต์สุดท้ายที่เรายกมาในครั้งนี้ บอกว่ามันเป็นหมากของกัมพูชา ที่เรียกแพงเพราะรู้ว่าทุกประเทศไม่ยอมจ่าย คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ดู ดังนั้นตอนแข่งเขาจะตุกติกยังไงก็ได้ แต่ได้เหรียญทองแน่นอน แต่ถ้าจ่ายก็ได้เงินก้อนโตอีก หมากเกมนี้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ ตั้งแต่ตัดกีฬาที่สู้ไม่ได้ หรือกีฬาที่ตัวเองมีปัญหา ปรับกฎเปลี่ยนเกณฑ์อายุ ปัญหาที่พัก เอาแบบบีบคั้นทั้งกายทั้งใจกันเลย เหมือนโกงเพื่อกอบโกยตั้งแต่ยังไม่ได้แข่ง ก่อนหน้านี้มีการประกาศหาอาสาสมัครเกือบ หนึ่งหมื่น คน เพื่อช่วยงานในซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง พร้อมทั้งเปิดรับบริจาคเงิน ตั้งเป้าไว้สูงมากถึง หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์ แต่หลังจากเปิดรับบริจาคมามากกว่า หนึ่ง สัปดาห์ อัปเดตวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ มียอดเข้ามาเพียง หกพันสามสิบหก เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เทียบกับเป้าหมายที่ สามสิบสี่ ล้านบาท ถือว่ายังห่างไกลความเป็นจริงอย่างมาก ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ